สวัสดีครับ วันนี้ช่อง ManachaiChannel ขอนำเสนอ เหรียญ10 บาท2สี วาระ ฉลองพระชนมพรรษา สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เหรียญนี้ออกในวาระวันที่ 6 พฤษภาคม 2540 ครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใด ที่ต้องการ ไปสะสม ผมก็ยินดีแบ่งปันให้นะครับ ติดต่อสอบถามกันได้ครับผม เพื่อเป็นการ ระลึกถึงพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน ก็เชิญชวน เก็บไว้เป็นที่ระลึกกันนะครับ ท้ายนี้ รบกวนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณขอฝากช่อง ManachaiChannel ไว้ด้วยนะครับ ManachaiChannel ครับ ขอบคุณทุกเพื่อนครับผม สวัสดีครับ